ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติยินดีของอาจารย์แต่ละคนที่ได้รับรางวัลนะคะ ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วตัวเองอยากมาสร้าง inspiration ให้กับใครหลายคนมากกว่าค่ะว่า ในบนเส้นทางนี้แน่นอนว่าเราจะเจอคำถามอันหลากหลายมากว่าทำไมเราต้องสอนแบบนี้ทำไมเราต้องทำแบบนั้น แต่บางครั้งบางทีเราก็อยากบอกเหมือนกันนะคะ ว่าเรามีความเชื่ออะไรบางอย่าง ที่เราอยากจะทำภายใต้การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่เรามั่นใจค่ะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เฟรมอยากจะบอกกับทุกๆท่านนะคะ ในฐานะของการเป็นครูคนหนึ่งการเป็นอาจารย์คนหนึ่งในมหาวิทยาลัยหรือแม้แต่การเป็นอาจารย์ที่ไปสร้างครูอีก ก็มักจะบอกกับนักศึกษาตัวเองอยู่เสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เราสามารถมี identity ของตัวเราเองได้ แล้วก็ก้าวอย่างประสบความสำเร็จ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ดิฉันอยากจะโชว์ให้ทุกท่านดูถึง inspiration ที่เจอ แล้วก็ผ่านมวลประสบการณ์ตลอดระยะเวลาประมาณครึ่งทศวรรษที่ตัวเองเจอมานะคะ ขอสไลด์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นี่คือรายวิชาที่ทำให้ตัวเองได้มีโอกาสมายืนอยู่ณตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นรายวิชาที่ถือว่าตัวเองเคยถามเหมือนกันค่ะว่าเราจะทำ MOOC ไปอีกนานเท่าไหร่เราต้องถามตัวเองนะคะ เพราะทำมาหลายวิชามาก แล้วก็ ถือว่าอันนี้เหมือนจะเป็นปิดซีซั่นตัวเองแล้วเหมือนกัน ก็เลยทำรายวิชาที่รู้สึกว่าตัวเองถนัดที่สุด แล้วก็ได้มีโอกาสไปถ่ายทอดสิ่งที่เรา สะสมมวลประสบการณ์ในทุกๆเรื่องมาไว้กับตัวเองนะคะ ผ่านการถ่ายทอดเข้ามาสู่ในแพลตฟอร์มของไทย MOOC นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้สิ่งที่ได้ถูกชักชวนมาในครึ่งศตวรรษที่ผ่านมานะคะครึ่งทศวรรษที่ผ่านมาทำให้มองว่าเอ๊ะ ครั้งแรกที่เขาชวนเราบอกว่า อาจารย์เฟรมมาทำ MOOC ไหม ตอนนั้นเรายังเป็นอะไรที่แบบว่ายังมองเพดานอยู่นะคะยังมองเพดานมองฟ้าอยู่ MOOC คืออะไร เหมือนครูตู้ป่ะ หรือว่าเหมือน e-learning ไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้ผุดขึ้นมาในหัวยังเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่มีใครตอบเราได้ค่ะนอกจากตัวเราไปหามันค่ะ ก็เลยเอาตัวเองนี่แหละค่ะเข้าไป ที่ในระบบแพลตฟอร์ม MOOC ออนไลน์ต่างๆบนโลกใบนี้และอยากรู้จริงๆว่ามันเรียนกันยังไง มันมีหน้าตาเป็นยังไง สุดท้ายแล้วเกิด insight กับตัวเองว่าอ๋ออันนี้มันคือช่องทางแล้วก็หนทางการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ที่มันทรงสมรรถนะมาก จึงตัดสินใจแบบไม่ลังเลเลยค่ะกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่า ดิฉันขอทำ MOOC เฟสแรกที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ถือเป็นแม่ข่ายในการทำร่วมกับ TCU ก็เลยนี่แหละค่ะถือเป็นการ growth mindset ของตัวเองว่าวันนี้เราจะเรียนรู้สิ่งเหล่านั้น พอกลับมาปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสได้รับฟังนะคะท่านนักการสื่อสารมวลชนอีกท่านหนึ่งที่บอกว่า disruptive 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 ยุค disruption จะเกิดขึ้นจริงๆหรอเราไม่เคยเชื่อค่ะแต่วันนี้ในปีนี้ที่ผ่านมาเป็นไงคะ ทุกคน สามารถใช้ซูมได้ภายในหนึ่งคืนค่ะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ในชีวิตเหมือนกันไม่เคยเจอทุกอย่างก็เจอนะคะแล้วก็ทำให้เห็นว่าการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่นี้มันก่อให้เกิดคนอยากเป็น learner ที่ดีตลอดเวลาดังนั้นนะคะสิ่งที่ถัดมานะคะตัวเองก็เลยปรับจูนค่ะว่าเอ๊ะแล้วจะทำรายวิชาอะไรที่มันตอบคำแรกคือคำว่า massive เพราะมันต้องเป็นอะไรที่มหาชนมากๆที่ทุกคนอยากเรียนตัวเองก็เลยตัดสินใจเลยค่ะว่าเอาเรื่องอะไรก็ได้ที่ตนเองถนัดนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนา soft skill ค่ะ ตัวเองไปสอนตามที่ต่างๆมหาลัยต่างๆคณะต่างๆก็จะเชิญเรามาแบบนี้แต่เราก็อยากจะมีเรียกว่าประวัติศาสตร์ในชีวิตของเราเนาะในการเก็บเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกันก็เลยตัดสินใจค่ะทำอยู่ทั้งหมด3รายวิชาด้วยกันค่ะรายวิชาแรกชื่อเทคนิคการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ รายวิชานี้ได้รับเสียงตอบรับผู้เรียนในห้วงประมาณ5สัปดาห์ประมาณ200กว่าคนค่ะ ยุคแรกก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะก็ภูมิใจแล้วค่ะในตัวเองเพราะตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาสร้าง MOOC ในฐานะของการที่ยังไม่ใช่อาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเป็นอาจารย์จากภายนอกที่ถูกเชิญมาสอนก็ลุ้นตัวเองสุดโก่งเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้คนอยากเรียน PR สุดพลังเหมือนกันใช้ประสบการณ์มวลประสบการณ์จากการเรียนรู้ในระดับปริญญาตรีเนี่ยนะคะจาก Mass Comm เนี่ยเอามาใช้ทั้งหมดนะคะแล้วถัดมาค่ะ สิ่งที่เราอยากจะสอนอีกก็คือเรื่องของการทำงาน มันเริ่มมีกระแสของความเจ็บป่วยในเรื่องของทางจิตใจเรื่องของพลังการเบิร์นเอาท์การ รู้สึกถึงภาวะอะไรบางอย่างในระหว่างการทำงานก็เลยคิดหลักสูตรนี้มาแล้วก็ทำ จนผู้เรียนทั้งหมดในช่วงของ5สัปดาห์แรกก็อยู่ที่ประมาณ800กว่าคน ขยับเข้ามาค่ะชีวิต ขยับเข้ามาเรื่อยๆค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่า มันเริ่มรักมากขึ้นเนาะแล้วสุดท้ายค่ะ รายวิชาล่าสุดที่ถือว่านำเอามวลประสบการณ์ของชีวิตตัวเองทั้งหมดนี่แหละค่ะเอามาลงในหัวข้อนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ ผู้เรียนในรายวิชานี้เกือบ 2,000 คนค่ะ ต้องตอบว่าแบบ ชื่นใจผู้สอนเสียเหลือเกินทำให้เรารู้สึกดีมากๆว่าวันนี้เรามาถูกทางแล้วจริงๆมันเป็นเครื่องตอกย้ำกับตัวเรามากนะคะว่า เรามาถูกทางแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญของการเป็นครูที่อยู่ในระบบ MOOCs สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นมากๆก็คือการเป็น Instructor Design ที่ดีในอีกรูปแบบหนึ่ง เราทำยังไงเราจะเอาภาพในหัวของเราออกมา แล้วให้ ทีมงานของเราช่วย ปฏิปต่อฝันของเราภาพในหัวของเราออกมาได้อย่างประสบความสำเร็จนี่ถือเป็นอีกสิ่งสำคัญ ดังนั้นสิ่งที่ถัดมาอยากจะบอกกับทุกท่านว่าการที่จะทำให้ MOOC ประสบความสำเร็จอีกอันนึงก็คือเราต้องมีสมรรถนะบางเรื่องเป็นของตัวเองค่ะ ในช่วงแรกที่ MOOC เข้ามาถามตัวเองว่าเฮ้ยรู้จักแพลตฟอร์มยัง แพลตฟอร์ม edX ที่เขาใช้กัน มหาลัยไซเบอร์ไทยลงทุนประมาณ10 ล้านค่ะในการสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะคะโดย ไปเขาเรียกว่าไปศึกษานะคะดูแพลตฟอร์มทั่วโลกละแพลตฟอร์มแบบนี้ดีที่สุดนำมาใช้เราก็เลยบอกว่าวันนี้ฉันอยาก insight ให้มากที่สุดกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะมันเหมือนเสมือนห้องเรียนที่ฉันอยากจะตกแต่งไงก็ได้ก็เลยเอาตัวเองไปเรียน edX ค่ะ เรียนจนจบคอร์สเพื่อให้รู้ว่า เราจะต้องใช้อย่างไรเราจะแต่งห้องเรียนของเราอย่างไงเราจะวางกระดานไว้ตรงไหนเราจะวางหนังสือของเราไว้ตรงไหน เสร็จแล้วยังไม่พอค่ะเราบอกว่าไม่จบแค่นี้เพราะ ถ้าเราผลิตที่เป็นในรูปแบบเราเราก็จะมีมาตรฐานของเราแค่นั้นค่ะ เราอยากเห็นคนอื่นบ้างก็เอาตัวเองไปเป็นนักเรียนในแพลตฟอร์มอื่นอย่างเช่น Coursera เพื่อให้รู้ว่า Coursera เขามีรูปแบบยังไงบ้างในระดับ global บ้าง นี่แหละค่ะก็เลยกลับมาปรับปรุงของตัวเองอย่างเรื่อยๆอย่างไม่มีขีดจำกัด ถัดมานะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสอนในรูปแบบของ CMU MOOC ก็คือว่าการต้องสร้างความผูกพันค่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเนื่องจากว่าข้อจำกัดของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ MOOC นั้นเราไม่เจอนักเรียนของเราเลยซึ่งนักเรียนของเราอาจจะมีอายุตั้งแต่17จนถึงอายุ72เนี่ยค่ะ กว้างมาก range กว้างมากเราจะทำยังไงให้สื่อสารกับเขาได้สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือสร้างความผูกพันกับนักเรียนของเราโดยผ่านช่องทางที่เราสร้างขึ้นจริงๆแล้วหลายๆท่านในที่นี้ก็พูดไปหมดแล้วนะคะว่าการสร้างช่องทางที่เข้าถึงกับเขาได้ง่ายเนี่ยมันมีหลากหลายแม้กระทั่งเรื่องของแฟนเพจเราก็ทำแฟนเพจของเราเหมือนกันค่ะแต่แฟนเพจของเราเนี่ยเขาอยู่กับเรานานมากเลยค่ะ ยังมีแฟนเพจที่ประทับใจคนหนึ่งเนาะเป็นเหมือนแฟนคลับตัวเองก็คือว่าเรียนตั้งแต่ MOOC แรกจนถึง MOOC สุดท้ายก็ยังมาเรียนอยู่แล้วก็เรียนจนจบได้ใบ certificate ให้เราเห็นตลอดเนี่ยค่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหนั่นแปลว่าเขารู้สึกชื่นชอบ ในบทเรียนหรือในเนื้อหาที่เรารู้สึกว่าเขาได้รับการพัฒนาอย่างเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะในขณะเดียวกัน เราต้องมีความผูกพันกับห้องเรียนของเราค่ะ บ่อยครั้งที่บางทีเนี่ยเราก็จะไปปรับปรุงห้องเราบ้าง ให้มันดูสวยขึ้น ให้มันดูน่ารักขึ้นตามหลักสูตรของเราเนี่ยค่ะ หรือบางหลักสูตรจะต้องเป็นแบบที่ดูแล้วกระตุ้นเราเนาะอยากเรียนเราก็จะไปปรับห้องของเราอย่างเรื่อยๆ มีกระบวนการของการสื่อสารในนั้นอย่างตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์เฟรมจะบอกก็คือว่าการทำยังไงให้การดีไซน์งานของเราเนี่ยเหมือนกับสิ่งที่เราคาดฝันหรือคาดหวังไว้ นั่นก็คือการสร้างความร่วมมือกับทีมเวิร์กหรือทีมงานของเราค่ะ เพราะการสอนใน MOOC นั้นจำเป็นที่จะต้องใช้กระบวนการของทีมงานในการดูแลส่วนหนึ่งด้วย ดูแลระบบด้วย คอมพิวเตอร์ Data ซอฟต์แวร์ทุกอย่าง และรวมไปถึงทีมงาน production ที่มีคุณภาพด้วย ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ จริงๆ อันนี้คือ inspiration ทั้งหมดที่อยากจะส่งต่อให้กับอาจารย์หลาย ๆ คนที่มีความฝันอยากจะทำเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ขอบคุณ ITSC ขอบคุณ TLIC ที่วันนี้มีแพลตฟอร์ม มีเครื่องมือที่ทรงพลังเยอะแยะมากมายที่อาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่โชคดีที่สุดในบรรดามหาวิทยาลัยในประเทศไทยของเราแล้วที่สามารถหยิบจับอะไรมาก็ได้แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนเป็นอีกหนึ่งพลังในการขับเคลื่อนการสอนในรูปแบบใหม่นะคะ หรือตามปรัชญาของคณะศึกษาศาสตร์ที่เรามองการสอนในรูปแบบนี้ว่าเป็นศาสตร์การสอนแนวใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน อย่าล้มเลิกความตั้งใจ ความฝันหรือแม้แต่ความรักในการสอนในรูปแบบนี้ เพราะดิฉันเชื่อว่าทุกวันคือการพัฒนาของตัวเราค่ะ วันนี้ท่านทำได้1 step พรุ่งนี้ท่านก็จะได้ทำอีก step step และต่อไป จนวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นคนปิดท้ายในช่วงท้ายเนาะ <laughs> อีกครั้งนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณณที่แห่งนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยที่เป็นเลิศในทุกด้าน แล้วก็ส่งเสริมบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างนี้ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับและนั่นนะครับก็